สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน 2 รถสวย วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษกับรถขุด IHI is 35 มาในรูปแบบหลังคาบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกี สภาพสวยเดิมกันเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดราคาถูกราคาไม่แพง คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม กับโปรโมชั่นส่วนลด 40,000 บาท ส่วนลด 40,000 บาท จากราคาปกติ 239,000 บาท ลูกค้าไม่ต้องจ่าย ลูกค้าจ่ายเพียง 199,000 บาท 199,000 บาท และเรายังพร้อมจัดส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศไทย จะส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศไทยเลยทีเดียว ราคานี้คุ้มมากเลยครับ ลูกค้าได้ในรถขนาดไซส์ 3.5 ตัน แท็กเหล็กใบมีดบุงกี และเรายังแถมบริการส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับผม อันนี้เรามารีวิวสภาพโดยรวมกันนะครับ บุงกีเดิมๆ ฟันสีซีก มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 40-45 เซนได้ อันนี้เรายกตัวลอยให้ลูกค้าได้รับชมกำลังของเขาก็ถือว่าดีเลยทีเดียว การยกขึ้นลงใบมีดผ่านดันนะครับผมสภาพสวยนะครับ แล้วก็ขึ้นลงเร็วปกตินะครับผม บูมอาร์มนะครับยาวสวยสามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ ตรงกลางจะมีโลโก้ IHI นะครับ ซึ่งลูกค้าจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยทีเดียว ส่วนตัวบอดี้รถมาในรูปแบบดีไซน์ทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ ซึ่งลูกค้าจะ ดูแล้วก็จะเห็นความแข็งแรงทนทานนะครับของบอดี้ของคันนี้นั่นเอง มีโลโก้นะครับ IS 35 ซึ่งบ่งบอกถึงไซส์และขนาดของเขานั่นเอง การกดตัวยกตัว ผ่านดันนะครับ ถือว่ากำลังแรงดีเลยทีเดียว การหมุนตัวก็ถือว่าคล่องแคล่วคล่องตัวดีนะครับผม ฝากระโปรงนะครับจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ ลูกค้าเปิดมาเห็นเครื่องยนต์เป็น 3 สูบ Isuzu นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆของเขา อันนี้การกดตัวยกตัวลอยนะครับ ทั้ง 2 ด้านนะครับ ถือว่าให้กำลังแรงดีเลยทีเดียว แท็กเหล็กนะครับ สภาพสวยกริบนะครับ ผมลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานยาวๆนะครับสำหรับแท็กเหล็กคู่นี้ เดินหน้าถอยหลังถือว่าดีเลยนะครับคล่องตัว control นะครับจะอยู่ทางเป็นทางด้านซ้ายและขวามือของคนขับตัวนี้ลูกค้าได้เป็น control แบบรุ่นใหม่นะครับก็คือ control สั้นนั่นเอง ส่วนบังคับตัวเดินนะครับ ผมจะอยู่ทางด้านหน้า control ต่างๆ ควบคุมคันเร่งและ บังคับผ่านดันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ของเหลวต่างๆนะครับผมก็ประกอบไปด้วยถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันดีเซลจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ รวมกันอยู่ตรงนั้นเลย ลูกค้าสามารถเช็คได้เลย บอกโปรโมชั่นกันอีกทีครับ กับรถขุด IHI is 35 ส่วนลด 40,000 บาท ส่วนลด 40,000 บาท จากราคาปกติ 239,000 บาท ลูกค้าไม่ต้องจ่าย ลูกค้าจ่ายเพียง 199,000 บาท 199,000 บาท พร้อมจัดส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศไทย ราคานี้ถูกมากเลยนะครับ ท่านใดไม่อยากพลาดรีบโทรจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย 0616960160 0616960160 นะครับ พร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ